เบาๆเบาๆแม่ อุ้ย เต็มปะวะ
เต็ม
ตะกี้เห็นสร้างครับแม่ง หลอนเลยกู
ช้างป่าใช่ป่ะ
อืมตัวใหญ่เลยแม่
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย แบบ ช้างไอ้นี่ทั่วไปก็เคยเห็นอยู่อ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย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 ไม่รู้จะดูช้างหรือดูอันนี้ก่อนเลย อันนี้ก็ไหลดีเกิน
ทำไมไม่ต่อไว้ก่อนวะกู
โอ้
โอ้เดี๋ยวลงหนีเลยเจ๊
ใช่ ออกดีมาก
เฮ้ย
เสียงแม่เสียงแม่ ตกใจมากเลยอ่ะ ช้างเดินเข้าไปทางนั้นอ่ะ แล้วอยู่ไม่ไกลกันเลยนะ อยู่กันโซนๆนี้ แล้วก็เนี่ยช้างเห็นช้างอยู่ตรงเนี้ย
อุ้ย อืม ซอยถี่ๆแม่งเลย ได้การอยู่
หน้าแบบเนี้ยน้ำยางมันก็ออกดี
ไม่เข้าแกเลย อีกลึกเลย ไปกัน
กรีดเข้าปะเนี่ย
ในคลิปในคลิปอยู่ อืม ไป หมดแล้วล่ะคิดว่า พร้อมนะครับพี่น้อง
กรีดยางตอนเช้า โอ้
เริ่มไหลดีละ
อะ เอาเธอพลิกเอาเหรอ
อืมพี่เก่า
จะไม่ล้นใช่ไหม
ช้างเกอะ ไหลดีแล้วไหลดีละไหลดีละไหลดีละ คือเรื่องปกติ
อืม
รู้สึกดีจังที่มันเริ่มไหลดีแล้ว
ใช่ ย้อนแสงจัง
โดนด้วยว่ะ เออ
เบาๆเบาๆแม่ เฮียดีน้ำหมาบ้า
ดีนะหมามาแล้วหมา
หันเมื่อกี้ตกใจหมดเลย
เขาก็ไม่เห็นนะ
ไปแล้ว รู้ว่าเดือนปลาลาบหรือเมียง คน
นู่น
มันมีมันจะตัวนี่ไปกันเถอะ ปอ
มีกี่เชือกเนี่ย
จับโทรศัพท์ว่าท่านกูแรงกันเลย
ชัดเลย
อืม
สามง่าม
รองเท้าใหญ่มาก เปรียบกับรองเท้าเขา
เรื่องยางนี่รัดไป
อืม
อุ้ย